โอเคครับ ขอสวัสดีทุกคนฮะ วันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง Myturnz ที่กำลังจะออกในอาทิตย์หน้าเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะมาแบบแนวสั้นๆนิดนึงเนาะนะฮะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจละกันนะ ประมาณนั้นเนาะนะครับ โอเค ออเดอร์ของสีเหลืองครับ ออเดอร์แองเจลิก้าใบนี้หรือว่าที่เขาเรียกกันว่านะ ออเดอร์มิเนวาหรือว่าใบเปิดของสีเหลืองนั่นเองครับ อ่า เรามาดูที่ความสามารถของเขากันหน่อยครับ ความสามารถของเขาก็คือ ซี บี หนึ่ง จั่วสอง เลือกมือสองใบ เกรดไม่เกิน van call ลงไปได้ ถ้าเกิด call ไม่ได้นะ ก็ทิ้งครับ ไม่มีอะไรนะนี้ แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะมี call แหละนะเออ ซึ่งใบนี้ถามว่าทำไมถึงเรียกว่าใบเปิดครับ เพราะว่าเราจะมีสิ่งที่เรียกว่า Cycle Order อยู่ครับ Cycle คืออะไรครับ Cycle คือ unit นะครับ ที่มีเหมือนกันทุก nation นะฮะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งเจ้าตัว Test โฟร์ เนี่ย ก็มีความสามารถก็คือเวลาโดน call นะครับ จากอะไรก็ได้ ที่ไม่ใช่จาก text unit นะ แล้วเราเล่น normal order turn นี้สามารถ soul blast หนึ่งครับ top ห้า เลือกใบหนึ่ง ถ้าเกิดใบนั้นเป็น unit ครับ เกรดไม่เกิน van call ลงมาได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น normal order เอาขึ้นมือได้ครับ อ่าประมาณนี้เนาะเขาถึงเรียกกันว่าใบเปิด เพราะว่าใบนี้สามารถ call test for ออกไปแล้ว test for สามารถกด text soul blast ได้นะ เพราะว่า order เนี่ย พอใบนี้ไม่นับว่าเป็น unit นะ อ่าประมาณนี้ครับ ถามว่าใบนี้จะใช้ถึงตอนช่วงไหนครับ ก็ใช้จนกว่าจะถึงบล็อก Legion นะฮะ ของไดไคเซอร์ครับ เพราะว่าบล็อกนั้นมันจะมีอีกใบหนึ่ง มันจะเป็นใบเกรดสามเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้นะฮะ เขาเรียกกันว่า Order Nebula Knight ครับ พอใบนั้นมาปุ๊บเราจะใช้แทนใบนี้เลย เพราะว่าใบนั้นไม่ต้องจ่าย ซี บี ครับ อ่าประมาณนี้เนาะ คือใบนั้นมันทำหน้าที่คือไปบายมั้ง แล้วก็เปิด top ห้า call ได้ตัวหนึ่งนะ แล้วก็หลังจากนั้นเนาะไอใบนี้มันต้องจ่าย ซี บี ทำให้ใบนั้นมันจะดีกว่ามากๆ ถึงใบนั้นมันจะเป็นเกรดสามก็ตามเนาะ อ่ะประมาณนั้นครับ ก็คือใบนี้ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งแต่ถามว่าต้องรีบซื้อไหมผมขอตอบเลยว่าไม่ต้อง เพราะว่าใบนี้เนี่ยมันอยู่ในศูนย์แปดซึ่งไม่ต้องรีบมากก็ได้ ถึงมีไปตอนนี้ก็ทำได้แค่จั่วสองลงสองก็คือเท่าทุนนะครับอ่ะประมาณนั้นเนาะมันคือทำได้แค่นั้นนะนะแต่ว่ามันก็ได้บอร์ดฟรีไง บอร์ดฟรีมือฟรีครับเออประมาณนั้น แต่เราต้องมี call นะ ถ้าเกิดมือไม่ดีมากเนี่ยก็อาจจะต้อง call trigger นะอ่ะประมาณนั้นครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดเขาซื้อกันมาเล่นแล้ว มันมีวิธีแก้ใบนี้ไหมก็คือมีครับ ตัวเขาเริ่มก่อนใช่ไหมเธอน่ารู้ว่าแบบเขาใส่ออเดอร์ใบนี้มาเยอะแล้วเขาจะปาใบนี้แน่นอนนะเราก็ไม่ตีครับ แล้วก็ให้เขาศูนย์ใบ dam ไปนะตรงนี้นะฮะพอเขาศูนย์ dam ใช่ปะเขากดใบนี้ไปได้ ตัวเลือกของเขาคืออะไรครับ ต้องทิ้งครับ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้นะอ่ะประมาณนี้ครับ ส่วนถามว่าออเดอร์ใบนี้เนี่ย พอเป็นใบเปิด test for แล้วมันมีคู่คนอื่นไหมมีครับ คนนี้เลยฮะ อาจจะรู้จักชื่อเสียงการใบนี้กันดีครับ เซลกาออนครับ เพราะว่าเซลกาออนเนี่ยเล่นออเดอร์มันก็จะบวกอีก ห้าพัน เนาะ หรือว่าบอร์ดมากกว่าก็ได้ มันทำให้ไอออเดอร์ใบเปิดใบนี้หรือว่าออเดอร์เกรดสามเนเบล่าไหนก็ตามอะ เล่นคู่กับคู่นี้แล้วมันแบบได้บอร์ดเต็มแล้วมันได้ของคืนตอนจบ turn ด้วยนะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะดีนะตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ใบถัดไปครับ ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นของแฟกเบิร์กก่อนนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ของแฟกเบิร์กนะครับ ก็ ของแฟกเบิร์กเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะ มันบอกว่ามีใบแฟกเบิร์กครับ ซี บี หนึ่งนะ ทิ้งมือใบหนึ่ง เราสามารถเลือกเกรดสามหรือต่ำกว่าจะ drop ครับ ชุบขึ้นมาได้ แล้วตัวนั้นบวกอีกห้าพันครับ ถามว่าใบนี้สำหรับผมเนี่ยมันดีไหมก็ เฉยๆนะตรงนี้ เพราะว่าตอนนั้นบล็อกเก้าที่มันออกผมก็ไม่ได้ใช้นะใบนี้ แต่ถามว่าถ้าเกิดจะติดไว้หลังก็ใบสองใบก็ได้ครับ แต่ว่า หน้าที่ชุบแบบมันทำใช้คนอื่นก็ได้อะ ตรงนี้ใครทำก็ได้เนาะ เพราะว่าในชั้นสีเขียวเนี้ยคืนบอร์ดค่อนข้างง่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ชุบนะ หรือว่าจะเป็นไอตัวเดียนชาของเดียนนอนก็ได้ อ่ะประมาณนั้นเนาะ ซึ่งเอ่อตัวที่ผมพูดถึงก็คือเอ่อจะเป็นเดียนชานะมันเขียนยังไงวะ ผมจำไม่ได้อะ หาแป๊บนึงนะ เลยแล้วผมว่านะ เลยแล้ว อ่าใบนี้ครับ ใบนี้ครับ โอเค จริงๆเราสามารถใช้พวกนี้แทนได้เนาะ คือถ้าเกิดเป็นใบนี้มันจะเสียโซแทน แต่ว่ามันไม่ต้องจ่าย ซี บี ไง แล้วไม่ต้องทิ้งมือด้วย นะครับ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างง่ายที่สุดแล้วนะใบนี้ มันบอกว่า soul blast หนึ่งครับ เลือกเกรดไม่เกิน van ครับ จะ drop ชุบขึ้นมาได้ แล้วบวก ห้าพัน เลย ซึ่งใบนี้เนี่ย เงื่อนไขง่ายกว่าตัวเกรดหนึ่งตัวนี้อีกนะ เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยมันต้องรอ van ติดแฟกเบิร์กเลยนะ ซึ่งกว่า van เราจะติดแฟกเบิร์กเนี่ยก็คือช่วงเกรดสามเลย แต่ใบนี้มันชุบได้แต่ต้นเกมเลยนะ แต่ข้อเสียก็คือต้องจ่าย soul นะ เออ ประมาณนั้น และ deck เราก็ต้องว่างพอที่ใส่ออเดอร์ได้ด้วย หรือจะเป็นอีกตัวหนึ่งครับ เป็นเดียนชาเนาะ เอ่อ เดียนชาเนี่ยมีความสามารถก็คือเวลาลงเดียนจากมือครับ ถ้า van เราเป็นเกรดสามขึ้นไปคล้ายๆแบบเมื่อกี้ ซี บี หนึ่งครับ เลือกเกรดสามจาก drop ชุบได้เลย แต่ว่า ใบนี้ความเก่งคือมันไม่ต้องทิ้งมือ แต่จ่าย ซี บี เหมือนกันนะ แต่ ห้าพัน แถมไม่มี แต่ว่าเอ่อ ใน turn เราเนี่ย ถ้าเกิดเรามีเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าครับ ในแถวหลังสองตัวขึ้นไปครับ ตัวมันจะบวกห้าพัน คือตัวมันจะ boost สิบสาม เลยนั่นเองครับ ซึ่งผมมองว่า ใบนี้ก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากนะฮะ ถ้าเกิดเป็นผมผมอาจจะไม่พีก็ได้ ใช้อย่างอื่นไปก็ได้นะตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากติดไว้ก็สักใบสองใบก็ได้ครับตรงนี้นะ เผื่อในกรณีที่เราอยากชุบแล้วเราอยากใช้เป็นตัวนี้แล้วก็นะ อ่าประมาณนี้ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ใบสุดท้ายกันเลยครับ โอเค มาที่ใบสุดท้ายครับ คือไอยานตัวนี้ของ ซี โอ นั่นเองเนาะใบนี้บอกว่า เวลาเข้า Order Zone ครับ มี van เป็น bid สามารถจั่วหนึ่งชาร์จหนึ่งได้ ต่อมาเวลาโดน operate ครับ ถ้าเกิดเป็น main phase นะ เปิด top ห้าครับ พอหนึ่งใบเกรดไม่เกิน van ลงมาได้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Battle Phase ครับจั่วหนึ่งนะ ก็คือถ้าเกิดเรา operate ใน Battle Phase รัวๆเนี่ยใบนี้ก็จั่วหนึ่งรัวๆนั่นเองครับ ถ้าถามความรู้สึกผมนะ ว่าใบนี้รัดมาแล้ว deck เก่งขึ้นไหมก็นิดนึงครับ แต่ว่ายังไม่ช่วยอะไรมาก แต่ก็ใบที่จำเป็นจริงๆ ก็เดี๋ยวผมจะพูดต่อไปก็คืออีกสองใบนี้นั่นเองครับ ซึ่งใบนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันอยู่ใน ซี พี มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ของไทยนะมันรับมาให้ก็ดีแล้วฮะ ดีกว่าไม่มีนะใบนี้ดีมากๆฮะ เวลาใบนี้จากมือครับ หรือว่า Order Zone ก็ได้ลง drop ใน turn เรา สามารถวิ่งเข้า soul หรือว่าวิ่งเข้า Order Zone ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็คงจะวิ่งเข้า Order Zone นะตรงนี้ แล้วก็ใบนี้ครับแนะนำนะ ไปอยู่กับค้างคาวในอนาคตได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็เวลาโดน operate เนี่ย เขาจะลงมาในฐานะ unit นะฮะ ตัวมันจะ boost หนึ่งหมื่นนะฮะ ตีหนึ่งหมื่นนะฮะ แล้วก็สามารถ boost ได้ด้วย คือจะเอาไปตีหรือว่าจะไป boost ก็ได้นะ ตรงนี้ก็เป็นตัวตีหนึ่งหมื่น boost หนึ่งหมื่นนั่นเองครับ ก็ต้นเกมถ้าเกิด operate ได้ก็ลงใบนี้มาเพื่อตีก็ได้นะ ก็มาช่วยแห่ต้นเกมได้นะ เพราะว่าตัวมันก็ตีหนึ่งหมื่นมันตีเข้าเกรดสองอยู่เลยครับตรงนี้ จบ turn ก็วิ่งเข้า order zone นะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ตัวที่ผมคิดว่าถ้าเกิดรับมาเนี่ยจะเก่งมากๆใบนี้ครับ ใบนี้บอกว่าเวลาลง rear ถ้าเกิดใน order zone เนี่ยมี set order อยู่ สามารถ ซี บี หนึ่งครับ ทิ้งมือใบหนึ่ง search หน้า van ได้ครับ หรือว่าจะ search product ก็ได้ ถ้าเกิด van ไปเวต้า แปะ product จากมือได้เลยครับ ต่อมาเวลาตี van ครับ van ติดเวต้านะ สามารถส่ง soul blast เลือก product ครับ สั่ง operate ได้ทีหนึ่ง ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเกิดเรามีไฟไฮสองทางเนี่ย จะ operate ได้ขั้นต่ำสองครั้งนะประมาณนี้ถามว่าถ้าเกิดเขารับเป็นใบนี้มาเนี่ยมันจะเก่งยังไง ไฟสุด maximum เนี่ย มันไม่สามารถเล่นได้ก็คือไม่สามารถแปะจากมือได้ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เป็นตัวไฟไฮลากได้เนี่ย มันก็จะแปะได้ตั้งแต่ turn แรกเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดรับใบนี้มาก็ก็จะดีกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรรับเป็นเกรดสองใบนี้คู่กับไอตัวนี้มาก็โอเคอยู่อ่ะประมาณนั้นครับ ซึ่งก็คือถ้าเกิดเราแปะใบนี้ได้ใช่ไหมใบนี้มันก็สามารถลดพลัง ห้าพัน เขาได้ตั้งแต่ turn แรกๆเลยนั่นเอง ซึ่งไอ combo พวกนี้มันก็จะเกิดประมาณช่วงบล็อกเก้าที่มันจะเริ่มเก่งมากๆฮะตอนนั้นสำหรับเวต้าเนาะนะฮะ เพราะว่า deck มันก็จะมีทั้งลดพลังเป็นท่าปิดครับ มีท่าฟาร์มเป็นตัวนี้ฮะประมาณนี้เนาะนะครับ โอเคก็สำหรับสามใบที่ผมให้ในวันนี้นะ เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับความสำคัญให้ ผมให้สำคัญระดับหนึ่งนะ เป็นของ ซี โอ ครับ รองลงมาเป็นของสีเหลืองนะ รองลงมาอีกก็คือเป็นของแฟกเบิร์ดนั่นเองครับ ผมว่าของที่มี value มากที่สุดผมคิดว่าเป็นยานนะ เพราะว่าตัว deck มันตอนศูนย์หกมันไม่ค่อยเก่งครับ ถึงมันจะมีบ้านหมาก็ตามเนาะ แต่พอมีใบนี้เข้ามาช่วยปูบอร์ด แล้วก็เข้ามาช่วยจั่วก็น่าจะดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่มากเนาะ อ่าประมาณนั้น เพราะว่าผมคิดว่าออเดอร์เหลืองมันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องรีบพีก็ได้ เพราะว่าในบล็อกแปดมันมีอยู่แล้วนะอ่าประมาณนั้นครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจบไว้ประมาณนี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ